ทหารเขมรกระเจิง เจอทหารไทยยิงสวนแบบไม่ถามสักคำ หนีกลับภูผีแทบไม่ทัน ชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดศรีสะเกษกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา เวลาประมาณ 13:30 นาทีได้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นไฟลามทุ่งเล็กๆ แต่แฝงไปด้วยความหมายเชิงยุทธศาสตร์อย่างใหญ่หลวง รายงานยืนยันว่ามีกำลังทหารกัมพูชาราว 2-3 นาย บางกระแสบอก 4 นาย พยายามคลานต่ำรุกล้ำเข้ามาใกล้พื้นที่แนวลวดหนามฝั่งไทย บริเวณภูผี ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ทหารไทยที่เฝ้าพื้นที่อยู่ เห็นพฤติกรรมเข้าข่ายละเมิดอธิปไตย จึงส่งสัญญาณเตือนตามหลักปฏิบัติสากล แต่แทนที่ทหารกัมพูชาจะถอยกลับไป กลับใช้สูตรยั่วยุด้วยการลั่นกระสุนขึ้นฟ้า เสียงปืนแตกก้องเหนือแนวเขตแดน กลายเป็นการท้าทายโดยตรงต่อกองกำลังไทย แน่นอนครับ ทหารไทยไม่ใช่พวกที่จะมานั่งนับกระสุนเล่นๆ เมื่อเห็นการกระทำอุกอาจเช่นนั้น กำลังพลไทยจึงตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ยิงตอบโต้แบบไม่ถามสักคำ กระสุนพุ่งสวนออกไปอย่างเฉียบคม บีบให้ฝ่ายกัมพูชาต้องล่าถอยหัวซุกหัวซุน กลับเข้าแนวภูผีอย่างไม่ทันตั้งตัว ภาพที่ปรากฏออกมาไม่ต้องสืบครับ ฝ่ายกัมพูชากระเจิง ต้องรีบหอบปืนเล็กประจำกายวิ่งหายเข้าป่าเขา เพราะรู้ดีว่าหากดื้อด้านต่อคงไม่ใช่การยิงเตือน แต่จะกลายเป็นการปะทะจริงที่ไม่มีใครอยากเห็นผลลัพธ์ แม่ทัพภาค 2 ได้รับรายงานแล้ว และสั่งการให้เพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนเฝ้าระวัง พร้อมตรวจสอบแนวชายแดนโดยละเอียด หลังพบสัญญาณการยั่วยุถี่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบวางทุ่น ที่บางครั้งชาวบ้านเรียกขำๆว่ากระป๋องชาเขียว การบินโดรนสอดแนม และแม้กระทั่งข่าวกรองเรื่องการเคลื่อน BM-21 เข้ามาใกล้เขตแดนไทย ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาเลือกใช้เกมขยับหมาก เพื่อสร้างแรงกดดัน ในขณะที่ฝ่ายไทยก็ไม่ปล่อยให้สถานการณ์ถูกลากไปในทิศทางเสียเปรียบ การยิงสวนอย่างเด็ดขาดในวันนี้จึงเป็นการประกาศชัดว่าอย่าล้ำเส้นอธิปไตยไทย พร้อมกันนั้นกองทัพบกยังออกประกาศสำคัญถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน ขอความร่วมมืออย่างเคร่งครัด ห้ามถ่ายภาพหรือเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกำลังพล ตำแหน่งวางกำลัง หรือยุทธวิธีทางทหาร เพราะข้อมูลเพียงภาพเดียวอาจถูกอีกฝ่ายนำไปใช้ประโยชน์ทางการรบได้ การปฏิบัติภารกิจปกป้องแผ่นดิน จึงต้องการความร่วมมือสูงสุดจากประชาชนทุกคน กล่าวโดยสรุปเหตุปะทะเล็กๆ ในวันนี้ แม้ไม่ใช่สงครามใหญ่ แต่คือบททดสอบที่ชี้ชัดว่า ทหารไทยพร้อมเสมอ ไม่ลังเล ไม่ปล่อยให้ใครมาล้ำเส้นแบบยั่วยุเล่นๆ และเมื่อเสียงปืนดังขึ้น ฝ่ายตรงข้ามก็ได้เรียนรู้บทเรียนอีกครั้งว่า ถ้าก้าวพลาดเข้ามา จะได้ของแถมกลับไปเต็มๆ จนต้องหนีหัวซุกหัวซุน ชายแดนศรีสะเกษจึงยังคงเป็นแนวรบเงียบ ที่ทุกกระสุนคือข้อความชัดเจน อย่ามาทดลองของจริงกับทหารไทย
เกมชายแดนจากปืนลั่นไม่กี่นัด สู่ความเสี่ยงปะทุใหญ่ เหตุปะทะเล็กๆ ระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่ชายแดนศรีสะเกษอาจดูเหมือนเรื่องแค่ยิงเตือน หรือแค่การยั่วยุประจำวัน แต่ในโลกของยุทธศาสตร์ไม่มีอะไรเล็กน้อยเกินไป ทุกการขยับหมากคือสัญญาณ และทุกเสียงกระสุนคือภาษาการเมืองที่ดังยิ่งกว่าคำพูดในโต๊ะประชุม 1. เกมการยั่วยุ สัญญาณจากฝั่งกัมพูชา เมื่อทหารกัมพูชากล้าลั่นกระสุนขึ้นฟ้าใกล้ลวดหนามฝั่งไทย สิ่งที่สะท้อนออกมาคือ เจตนาชัดเจน ต้องการทดสอบเส้นแดงของไทย ว่าเราจะอดทนหรือจะตอบสนองอย่างไร การยั่วยุแบบนี้เป็นหมากเล็กที่ใช้วัดจังหวะใจของอีกฝ่าย คล้ายกับนักหมากรุกที่ขยับเบี้ย เพื่อดูว่าคู่แข่งจะขยับม้าหรือจะยอมไถ แต่ไทยไม่เล่นด้วย เมื่อทหารเรายิงสวนกลับจนฝ่ายเขมรกระเจิง ต้องหนีกลับไป นี่คือสัญญาณเช่นกันว่า ไทยไม่ใช่หมากที่โดนเขย่าแล้วสั่นเล่นได้ง่ายๆ 2. ความเสี่ยงของ domino effect ปัญหาคือ เกมแบบนี้ถ้าเล่นบ่อย มันจะสร้างโดมิโนที่พร้อมล้มเป็นแถวยาว วันหนึ่งอาจไม่ใช่แค่ 2-3 นายที่คลานเข้ามา แต่กลายเป็นกองร้อยที่ตั้งใจดันแนวเข้ามาเต็มรูปแบบ การยิงสวนจึงอาจลุกลามจากปืนเล็ก ไปสู่การเรียกปืนกลหนัก ปืนใหญ่สนาม หรือแม้แต่ระบบจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ที่เคยมีข่าวว่าถูกเคลื่อนใกล้ชายแดน และเมื่ออาวุธหนักเข้ามาในสมการ เกมชายแดนก็อาจปะทุเป็นการเผชิญหน้าขนาดใหญ่ ที่ยากจะถอยโดยไม่เสียหน้า 3. จังหวะการขยับหมาก เกมนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฝั่งกัมพูชากำลังโยนหินถามทาง เพื่อดูว่าไทยจะจัดทัพอย่างไร จะยอมเปิดเผยกำลังพล แนวทางลาดตระเวน หรือแม้แต่ยุทธวิธีในสนามจริงหรือไม่ ทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆ ของกองทัพไทยจึงถูกจับตาไม่ต่างจากการเล่นหมากล่อ แต่ไทยก็เลือกวางหมากยิงสวนไม่ถอย ซึ่งมีความหมายสองชั้น ชั้นแรกคือการยืนยันอธิปไตย ตรงนี้คือเส้นที่ห้ามใครข้าม ชั้นที่สองคือ การกดดันทางจิตวิทยาทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าทุกการยั่วยุจะต้องจ่ายราคา 4. พลังของประชาชนในเกมนี้ อย่าลืมว่าการสงครามสมัยใหม่ ไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ แต่อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ด้วย การถ่ายภาพ การเผยแพร่ตำแหน่ง หรือแม้แต่คลิปเสียงปืน อาจกลายเป็นข้อมูลลับที่อีกฝ่ายนำไปใช้วิเคราะห์กำลังเราได้ทันที การที่กองทัพบกออกมาขอความร่วมมือจากประชาชน ไม่ให้เผยแพร่ข้อมูลนั้น จึงไม่ใช่แค่กฎเข้มงวด แต่คือปิดช่องโหว่ในเกมสงครามข้อมูลข่าวสาร 5. บทเรียนจากกระสุนไม่กี่นัด ดังนั้นกระสุนไม่กี่นัดที่ลั่นขึ้นฟ้า และการยิงสวนที่ตอบกลับ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือฉากเปิดของละครใหญ่ที่อาจตามมา วันหนึ่งหากโดนขยับหมากผิดจังหวะ อาจไม่มีใครคุมเกมได้อีกต่อไป สรุปแล้วเกมชายแดนวันนี้จึงสอนบทเรียนว่า ในสนามรบเล็กๆ ทุกเสียงปืนคือบทสนทนาที่ดังยิ่งกว่าลำโพงการทูต และทุกการลั่นไกอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของศึกใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ถ้าศึกใหญ่ประทุไทยกัมพูชาใน 72 ชั่วโมงแรก เหตุประทะเล็กๆที่ศรีสะเกษอาจเป็นเพียงชนวน แต่ลองนึกดูสิครับ หากวันหนึ่งมันลุกลามจนกลายเป็นศึกใหญ่ 72 ชั่วโมงแรกจะเป็นหน้าต่างเวลาที่ตัดสินทิศทางสงครามเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาลองจำลองสถานการณ์ worst case ว่าถ้าไฟสงครามชายแดนประทุจริง ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไร ชั่วโมงที่ 0 ถึง 12 จุดไฟ กัมพูชาเลือกเปิดเกมด้วยการเสี่ยงจู่โจมเชิงสัญลักษณ์ อาจใช้กำลังราวกองพันเสริม 400-600 นาย รุกล้ำแนวชายแดน บวกกับการยิงสนับสนุนจาก BM-21 แกรด ที่ถูกข่าวกรองจับตาว่ามีการเคลื่อนเข้ามาใกล้ศรีสะเกษเป้าหมายกัมพูชา กดดันแนวทหารไทยให้ถอย เปิดพื้นที่สื่อสารไปยังโลกภายนอกว่า พวกเขากล้าชน เพื่อสร้างเครดิตภายในประเทศ และอาจใช้ต่อรองทางการเมือง ปฏิกิริยาไทย ทหารชายแดนไทย โดยเฉพาะกองกำลังภาคที่ 2 จะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว กำลังพลไทยจะใช้ปืนใหญ่สนาม M198 ขนาด 155 มิลลิเมตร ควบคู่กับปืนครก 120 มิลลิเมตร ยิงโต้ตอบอย่างแม่นยำ การควบคุมไฟการยิงของไทยมีมาตรฐานสูงกว่า ทำให้การปะทะในช่วงแรก ฝ่ายกัมพูชามีโอกาสสูญเสียกำลังมากกว่า บทสรุป 12 ชั่วโมงแรก ไทยยันแนวได้ กัมพูชาพยายามตีความสำเร็จแบบช็อก แต่เจอการยิงตอบที่เด็ดขาดจนเสียหลัก ชั่วโมงที่ 12 ถึง 24 ศึกกลางวัน ไทยจะเร่งระดมหมากเสริมเข้าสู่พื้นที่ โดยเฉพาะกองพลทหารราบที่ 6 และ 3 รวมทั้งหน่วยเกราะในพื้นที่ เช่น รถถังโอปลอดเอ็มและสกอร์เปียน เพื่อกดดันแนวรุกของกัมพูชาให้หยุดชะงัก จุดแข็งไทย ไทยมีเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1F Cobra และ Black Hawk ติดอาวุธ ซึ่งสามารถใช้ยิงจรวดนำวิถี และจรวดอากาศสู่พื้น กดข่มการขึ้นมาทีของกัมพูชา จุดอ่อนกัมพูชา แม้มีกำลังราบมาก แต่ขาดการป้องกันทางอากาศระดับสูง QW3 อาจพอใช้ยิงกด แต่ไม่เพียงพอต่อเครื่องบินรบความเร็วสูง การตอบสนองของไทย กองทัพอากาศไทยอาจส่ง F-16 บล็อก 15-20 จากโคราช และกริเพน C D จากสุราษฎร์ขึ้นบินลาดตระเวนและกดดันแนวลึกทำให้กัมพูชาเสียเปรียบด้านอากาศทันที บทสรุป 24 ชั่วโมงแรก ไทยเริ่มครองอากาศได้ กัมพูชาเสี่ยงที่จะถูกตัดกำลังสนับสนุนจากแนวหลัง ชั่วโมงที่ 24 ถึง 48 เกมการเมืองกับเกมสงคราม ช่วงนี้คือหัวใจสำคัญ เพราะเมื่อการปะทะเริ่มรุนแรง องค์กรร่วมประเทศจะกดดันให้หยุดยิง กัมพูชาจะพยายามใช้การสูญเสียของพลเรือน ถ้าหากเกิดขึ้นจาก BM-21 ที่ยิงสุ่ม ไปเรียกร้องบนเวทีโลกว่าไทยคือผู้รุกราน กัมพูชาจะส่งกำลังเสริมจากแนวพระตะบองถึงเสียมราฐเข้ามา โดยใช้รถถัง VT4 และ T55 ที่ปรับปรุงใหม่ เสริมแนวรุก ไทยจะใช้โอกาสนี้จัดแนวตั้งรับแข็งแรง พร้อมปิดล้อมเส้นทางยุทธศาสตร์ ด้วยการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ เช่น สะพานและคลังเชื้อเพลิงของกัมพูชา จุดพลิกเกม ไทยมีระบบเรดาร์และ UAV ที่เหนือกว่า สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหว และยิงตัดขบวนลำเลียงได้เร็วกว่ามาก ในขณะที่กัมพูชาแม้มีกำลังราบหนาแน่น แต่การประสานงานระหว่างเหล่าทัพยังเป็นจุดอ่อน ชั่วโมงที่ 48 ถึง 72 หมากตัดสิน เมื่อเข้าสู่วัน 3 เกมจะชัดเจนขึ้น ถ้าไทยยึดครองอากาศเต็มรูปแบบ F-16 และกริปเปนจะบินคุมท้องฟ้า กดดันไม่ให้กัมพูชาส่งเสบียงหรือกำลังเสริมมาแนวหน้าได้ ระบบแมนพาสของกัมพูชาจะไม่เพียงพอในการป้องกัน แนวรบภาคพื้นดิน กัมพูชาจะเน้นการตั้งรับแบบกองโจร ใช้ป่าชายแดนและภูมิทางขรุขระเข้าช่วย แต่ไทยจะใช้ปืนใหญ่ไกล และโดรนลาดตระเวนติดระเบิด ไล่บี้ทำให้กัมพูชาเสียหายต่อเนื่อง จุดเสียเปรียบของไทย หากสถานการณ์ลากยาว ไทยจะต้องแบกรับแรงกดดันจากประชาคมโลก และการคุมเส้นชายแดนลากยาวกว่า 300 เมตร อาจทำให้เกิดช่องโหว่ถ้าหากกัมพูชาพยายามแทรกซึมหลายจุดพร้อมกัน บทสรุป 72 ชั่วโมงแรก ด้านยุทโธปกรณ์ ไทยได้เปรียบ ทั้งอากาศ ปืนใหญ่ และระบบข่าวกรอง ด้านกำลังราบ กัมพูชาได้เปรียบในเชิงปริมาณและการเคลื่อนพลเร็วในพื้นที่คุ้นเคย ด้านการเมืองระหว่างประเทศ กัมพูชาอาจได้เปรียบถ้าเล่นบทเหยื่อและดึงมหาอำนาจเข้ามากดดันไทย บทเรียนจากสมรภูมิสมมุติ 72 ชั่วโมงแรกคือช่วงเวลาที่ตัดสินว่าศึกจะบานปลายหรือหยุดลง ไทยมีศักยภาพทางการทหารที่เหนือกว่า แต่กัมพูชามีการเมืองและยุทธติการยั่วยุเป็นอาวุธชั้นยอด หากไทยควบคุมการตอบสนองได้แม่นยำ และไม่เปิดโอกาสให้เกิดความสูญเสียพลเรือนศึกนี้ไทยจะรักษาความได้เปรียบ แต่หากพลาดเพียงนิดเดียว เกมก็อาจพลิกกลายเป็นการเสียคะแนนบนเวทีโลก สรุปสั้นๆ คือ ไทยได้เปรียบในสนามรบ กัมพูชาได้เปรียบในสนามการเมือง และสุดท้าย สงครามจะไม่ได้ตัดสินที่ปากกระบอกปืนเพียงอย่างเดียว แต่ที่โต๊ะเจรจาก็สำคัญไม่แพ้กัน เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ